ข้าวจี่แซ่บๆแบบลาวเหนือค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน อากาศหนาวๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่บักปังกะสิพาพี่น้องไปเฮ็ดข้าวจี่เหนียวๆแบบลาวเหนือค่ะพี่น้อง จะใส่ฟักทอง ใส่ต้นหอมค่ะพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันได้จ้า นี่ค่ะพี่น้องข้าวจี่แซ่บๆแบบลาวเหนือค่ะ กินข้าวจี่ฮ้อนๆก็จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่ง จะเหนียวแบบนี้นะคะก็จะมีกลิ่นหอมต้นหอมค่ะพี่น้องข้าวจี่เฮ็ดแบบนี้จะบ่แข็งจ้ะพี่น้อง เป็นเหนียวเหนียวมื้อนี้ก็จะเฮ็ดข้าวจี่ข้าวใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวเย็นค่ะพี่น้อง ก็สิเอาไปอุ่นก่อนเนาะ ข้าวเหนียวเหนียว จะเฮ็ดข้าวจี่จ้ะพี่น้อง จะเอาฟักทองใส่อีกน้อยนึงเนาะ กับต้นหอม ก็จะเอากะทิใส่จักหน่อยจ้ะอันนี้ก็จะเอาเกลือใส่นิดนึงจ้ะเหนียวคักอีหลีจ้ะพี่น้องสิเอาออกเป็นก้อนจั่งซี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็จั่งสิมาปั้นเป็นแผ่น จะมาเฮ็ดเป็นแผ่น เป็นข้าวเย็นเอามาอุ่น แล้วก็จะเหนียวประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้าวใหม่อีกเนาะ ให้แบนๆจั่งซี้ออกเนาะ อาจจะเป็นแผ่นบ่งามคืออันเขาเจ้าเฮ็ดขายดอกเนาะ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเหนียว ก่อนจะเอาข้าวไปจี่ ก็เอาไข่ทาก่อนเนาะจ้ะ ถ้าบ่ทานี่มันก็จะติดหีบค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเหนียว ปิ้งก็จะปิ้งไฟอ่อนๆค่ะพี่น้อง เกือบไหม้ค่ะพี่น้อง อันหีบปิ้งก็ต้องทาน้ำมันค่ะพี่น้อง ขนาดทาน้ำมันก็ยังติดเนาะจ้ะ เพราะว่าข้าวมันเหนียว จี่ข้าวจี่ยามหนาว ผิงไฟไปนำค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมหอมค่ะพี่น้อง หอมต้นหอมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ ขอบคุณค่ะ